เนี่ยพี่ก็ถ่ายรูปไปเลย
เดี๋ยวกล่าวว่าลงตัวเสร็จก็ เทปใสแปะเลย
นะ ความสวย พี่
ความลงตัว
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ได้
สัมภาษณ์ความหล่อนะ <laughs> เป็นไงพี่
ผ่านนะระบบเสียงดีมาก
แล้ว
ถูกใจ
ตรงไหนมีเปลี่ยนมีลำโพงตรงไหนเปลี่ยนมั่งอะไรมั่ง
ก็ลำโพงเดิมก็เสียงแค่นี้ก็ถือว่าลงตัวแล้ว
โอเคใช่ไหมพี่ของเดิมนี่ sub box นี่ลงไปเยอะไหม เปลี่ยนลำโพงวิทยุอะไรทั้งหมดกี่หมื่นละ
หมายถึง ก็หลายตังค์อ่ะ
<laughs> หลายตังค์เลยอะ
มันลงตัวที่น้อยตังค์อ่ะ
หลายตังค์นะตัวนี้
ถูกใจเสียงถูกใจ
ถูกใจนะพี่นะ
ครับผม
นะ
ทุกอย่างมันลงตัว ขึ้น
D Max 4 ประตู D Max ปี05
ยังไม่กลับมา อ๋อยังตัด